สวัสดีครับ อยู่กับผม UNKNOWN PARTY กลับมาอีกแล้วกับช่วงอาทิตย์นี้ได้อะไรมา เปิดประเดิมอาทิตย์ครับผม ไปดูกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรกันบ้างครับผม
ยินดีต้อนรับสู่ UNKNOWN PARTY ช่องที่ใจเห็นเรื่องเดียวเกมของ
มาครับผมอย่างแรกได้เศษมาได้เป็นนี่ครับ เทพเจ้ามังกรจากภาคแรกแน่นอน ดูจากตาบ้องแบวหลังๆเขาจะเป็นแบบทรงมังกรจริงจังนะ อันนี้ก็ยังเป็นแบบมังกรบ้องแบวแต่ฐานมาหัก แล้วก็ได้ฟิเตอร์ ฐานหักเหมือนกันต้องเอามาโมนี่สวยนะ แล้วก็ได้ปิกาชูมา2ตัว ตัวนี้น่ารักห่อใบไม้นี่ แต่ตัวนี้หางขาด เดี๋ยวต้องซ่อมหาง เล่นทราย <coughs> แล้วก็จาก Final 7ถ้าจะไม่ผิดเป็นประธานชินละมั้ง ตัวนี้ยังไม่มี อันนี้ได้มาถูกๆเลย มิสเตอร์โปเตโต้ตัวจิ๋วตัวจิ๋วมีปั๊มด้วยนะ ของ Hasbro แล้วก็อันนี้แมวจากเรื่องเซเลมูน แล้วก็ได้สามม้ามา4ตัว นี่เป็นแบบนี้ นี่ตัวจิ๋วจิ๋วไม่รู้ครบหรือยังซื้อไว้ก่อน เพราะว่ามันไม่ได้แพงมาก แล้วก็ได้หมาดำแต่ตามันสวยตามันใสดี แล้วก็ได้พวกนี้มันยกให้ดูไม่ได้นะ เป็นพวกฐานเอฟเฟกต์ของโปเกมอน นี่มี4สี รอบที่แล้วเราได้มา3ใช่ไหมอันนี้รอบนี้เราได้มา4สี แล้วก็อันนี้จากโซคาลิเบอร์เป็นตัวที่ใช้ดาบแส้จากโซคาลิเบอร์ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนึงที่ผมชอบเล่นเหมือนกัน เล่นง่ายดี แล้วก็ได้โซนิโกะมา2ตัว นี่งานเก่าแล้วแต่ว่าก็ยังเก็บได้เรื่อยๆ นี่มีกีตาร์ด้วยตัวเล็ก ไอดอลสมัยก่อน ตอนนี้ก็ยังออก figure มาเรื่อยๆนะ ทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กเลย เดี๋ยวเราไปดูรอบต่อไปกันดีกว่าครับผมว่าได้อะไรมาเพิ่ม
One day later.
รอบสุดท้ายของวันนี้ครับผมกำลังเดินดีๆ ฝนมันตกพอดีก็เลยได้ของน้อยเลยทีนี้มาดูกันเลยครับผมตุ๊กตา Toy Story เป็นตัวไอหมาสปริง นี่ แล้วก็ได้ลูกบาสจากสแลมดังเป็นโชโคคุ ถ้ามันเป็นสีส้มจะแจ่มกว่านี้แต่สีนี้ก็สวยเหมือนกัน พวงกุญแจ Toy Story แต่เป็นวูดดี้โดนขังอยู่ข้างใน สวยนะ ไม่เคยเห็นด้วย ได้มาลินแต่ไม่มีไอ้ข้างล่างแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมปั๊มฐานขึ้นมาได้เพราะว่าผมมีไอ้ตัวที่มันมีฐานอยู่เดี๋ยวเอาฐานมาก๊อปได้ไม่มีปัญหาครับผม แล้วก็ได้หมาเล่นเกมตัวนี้โคตรสวยหมาชิบะนั่งเล่นเกมถือจอยเกมอยู่ แหม รอบที่แล้วเคยได้แมวมารอบนี้ได้หมามาแล้ว อุลตร้าแมน น่ารักดีครับผมเป็นแบบ SD แล้วก็ได้หมา เหมือนจะขยับหัวได้นิดหน่อยนะขยับหัวได้นิดหน่อย นี่ สวยนะตัวเนี้ย หมาสปริงเกาะแก้วน่าจะเกาะแก้วแหละ เนี่ยน่าจะเกาะงี้ปุ๊บ เกาะแนวนี้นะเพราะว่าไอตัวที่เกาะมันอยู่ตรงนี้ น่าจะเกาะแบบนี้แหละ หมาฉี่ หมาฉี่ที่มีฉี่ นี่ มีฉี่เหลืองๆเลย แมวนั่งสมาธิ นี่ น้องเหมียวนั่งสมาธิครับผม ตอนแรกนึกว่าปลาหมึก มันคือผีจูออนครับผมออกมาก้มกราบขอเถอะขอกลับเข้าไปในจอได้ไหม รอบก่อนหน้าเราได้ผีจูออนแบบก้มโค้งมาอันนี้เราได้ผีแบบ หมอกกราบ ได้ซิดจาก Final 7นี่ได้มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะ แล้วก็ได้แมวว่าย น่าจะสกอตติชมั้งถ้าหูเป็นพับๆอย่างเงี้ย สุดท้ายได้ดาบ พ็อป1:12เป็นดาบที่เราสามารถ custom ได้นะ โดยการเอา ไอ้ที่บังมือ custom ได้อยากได้แบบไหนเนี่ยเขาจะมีให้เลือก4อัน แล้วก็มีดาบเปื้อนเลือดเป็นสเกล1:12นะ แล้วก็มีใบพายยักษ์ เล่นได้สวยเลย หมด รอบนี้ ใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกันครับผมวันนี้ก็ของน้อยเหมือนเดิมหลังๆมาของเริ่มน้อยแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนวันนี้ของน้อยจริง ไปแล้วครับผม